เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนาย Rivth ยี่สิบแปดเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ ThaiSmile ว้าวนะครับผมวันนี้ไม่ไม่ล็อกนะไม่ล็อก นะครับ เป็นเซิร์ฟแนว Survivor ทั่วไปเลยนะครับอะไร วันพุธที่เจ็ด แอดไม่อยู่นะครับ มาเย็นๆเลย มีอะไรส่งข้อความไปที่ Fanpage ได้ครับ อ่านะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Survivor ธรรมดาทั่วไปนะฮะเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผม ซื้อของบวกพันซื้อจากเว็บแล้วนำมาแลกกับ Npc เลยคลัช อันนี้ไม่ใช่ของหมพันนะฮะ เป็นเหมือนประมาณว่า quest หรือเปล่า ทำ quest ทำเลยจ้า quest จะอัปเดตเรื่อยๆนะ มาทำ quest กันเยอะๆ ก็ที่เห็นเซิร์ฟเวอร์คนน้อยๆอย่างนี้ก็คือเป็น เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะฮะ อย่าเผลอกดใช้ไข่ที่ได้มานะครับ ได้ของบวกพันทางนี้ ประรับของบวกพัน อันนี้ก็คือแบบต้องเติมคงเติม cash อุ้ยรถตุ๊กๆผมนี่หว่างอ คิดเองเลย ThaiSmile นะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นใหม่เป็นเซิร์ฟเล็กๆครับก็มาเล่นกันดู วี ไอ พี คนรวยนะฮะ Super วี ไอ พี เศรษฐี โกหมาเศรษฐีพรีเมียมคนพิเศษ ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ เย็ดหายตัวได้ด้วยนะครับอ๋อ นะครับ อันนี้เป็น Enchant นะครับ ก็ เป็นจุด Enchant ฟรี อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ โอ้โห ห้าพัน อัพกันให้ตาแหกไปเลย อัพให้หมด มีเท่าไหร่ อัพ อัพให้หมดนะ เกิดมาเรามีเงินเท่าไหร่วะ ห้าสิบดอลลาร์ไอ้ห้าสิบบาทกำกำโทษไม่ใช่ดอลลาร์ <coughs> นะครับผมก็แอดมินเขาสนับสนุนมาอีกหนึ่งคลิป นะครับผมขายของให้ตัวเองหน่อย นะครับผมก็สำหรับใครที่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับแต่ว่าไม่มีคนโปรโมทหรือขี้เกียจไปโปรโมทเองก็ มาจ้างผมรีวิวได้นะครับผมอยู่ที่ราคาอยู่ที่คลิปละสี่ร้อยทูนะครับ แอดมินเต้ชื่อในเกมโปเต้ แอดมินจ็อบชื่อในเกมจ็อบแลนด์ได้มาสจันไหมเนี่ย แอดมินต่อชื่อในเกมต่อสองพันสิบสองว้า ตำแหน่งแอดมินและรายชื่อ ครับก็มีแอดมินทั้งหมดสามท่านนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปอยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ไหมอ้าววาร์ปอยู่ด้านบนนะฮะ มีวาร์ปสองชั้นอ๋อ นี่นะขึ้นมาดอยปอย ครับ ทรี สี่ ทรี สาม ทรี สอง ทรี หนึ่ง ไปนรก อ่า ไปหาเงินเดี๋ยวเราไปดูไปหาเงินก่อนฮะเดี๋ยวพาไปดูที่แจกของโอ้เอ็มพีซีรากไม้ มากโอ้โหดูมันวิ่งดูมันวิ่งครับดูมันวิ่ง จะไวไปไหนวะ ไปจะไวไปไหน ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบาทครับ ถึงลงไปเกิดข้างนอกไงวะนะ นี่ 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 ก็ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเจอคนตีได้ปะเนี่ย เกิดมาก็จะเป็นยศประชาชนอ้าวแอดมินโปเต้ ไม่ไงแอดมินโปเต้มาเลยฮะ น่าจะเป็นแอดมินที่ใหญ่ที่สุดแล้ว บัส ถ้า spawn กลับครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม ซี จี เอส ไทยสมายนั่นเอง เว็บเติมเงินหรือเว็บอะไรต่างๆเนี่ยจะทิ้งไว้ใต้ description เลยนะครับ นี้จะเป็นฟรีป่ะ อันนี้ก็คือร้านขายโพนะ แต่แอดมินก็ลืมใส่โพเพชรอะเฮ้ยแอดมินลืม นะครับ ก็เจอบงเจอบักอะไรก็แจ้งแอดมินกันด้วยแล้วกันนะครับผม แดกแม่งแดกแดก นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นร้านค้า ซึ่งขายของต่างๆ มีชุดเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ถ้าขาดอะไรหรือว่า อยากให้แอดมินอัปเดตอะไรก็สามารถแจ้งแอดมินเขาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟเวอร์หรือว่า ใน Fanpage ก็ได้นะครับผม อ่า ข้างล่างก็เป็นขายลงขายแร่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เคขึ้นมานะครับผมสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟที่แบบไม่ได้ใหญ่เลยมากอยากเล่นเงียบๆอะไรอย่างนี้ เปิดนานอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดทุกคนช่วยกัน donate นะฮะคนละห้าสิบเก้าสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกัน donate เซิร์ฟเวอร์นี้เยอะนะครับ ขยะ ไดโนเห็นไหมคนก็พอมีนะไม่เหงาไม่เหงา นะครับตอนนี้สามทุ่มตอนจะสี่ทุ่มแล้วก็มีคนเล่นอยู่ นะครับ อ่า ก็มียงมีหญ้าอะไรก็ไปสร้างบ้านกันได้นะฮะ ชุดหูกางเกงเพชร มา ขอแค่นี้ไม่ใส่หมวกหนังกะโหลกกะลามาม่าปลาปิก้าปลากระป๋องอ้ามีพระด้วยนะครับ สาธุครับสาธุ ไหว้ครับไหว้พระไหว้พระ นะครับก่อนเข้าเซิร์ฟเวลาเข้าเซิร์ฟก็วิ่งมาตรงนี้เลยแล้วก็ หนึ่งไหว้พระครับไหว้พระ ในคลาส โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าที่วาร์ปเนี่ยจะมีอะไรอีกครับวาร์ปได้ปะวะ ไม่ได้นะฮะไม่มีคำสั่งวาร์ป วาร์ปอยู่นี่ ปรีนไป spawn ก็เฉยๆนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบเงียบก็แนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้นะ แซนนี้จะเป็นวาร์ปไปสร้างบ้านนะฮะ dungeon dungeon สอง free zone free zone สอง stone dungeon เดี๋ยวไปดู dungeon ดีกว่า มีวาร์ปพีหง พี วี พี นะครับแอด ไปหาเงินมีจะไปดูแล้วไปดู dungeon ดีกว่านะครับว่ามีอะไรยังไง อ๋อเป็นให้ขุดแร่อะไรประมาณนี้ อ๋อได้เลย ได้เลยชอบเลยขุดแร่ ขุดทองที่ผมไม่เอานะฮะ เรา spawn กลับมาครับมาดูบ้างว่าจะมีอะไรหรือเปล่า นะครับให้เดินชม spawn นิดนึง ก็ไม่ได้มีอะไรอะไรมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้นะ อืม ก็นี้เป็นเพียงการรีวิวสั้นๆเท่านั้นเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายนะครับผม สำหรับใครที่อยากให้เซิร์ฟ add นู่น add นี่อยากให้มีนู่นมีนี่ก็แจ้งกันเข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้ด้านล่างนี้เลย นะครับผมสำหรับใครที่ลองเล่นแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยแล้วกันโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสวีดัสโจโจ หากชอบผมก็ลืมเลยเอ้ย สับ หากชอบผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เฮ้ยสมัครรับข้อมูลยัง กดด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Say goodbye.